คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น เพื่อตอบสนองความฟินและความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ เมฆานอนหลับไปไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ รู้แต่ว่าเหมือนตัวเองหลับไปกว่าครึ่งค่อนปีก็ไม่ปาน พอเริ่มขยับตัวพลิกไปมา ให้คลายความเมื่อยล้า ที่เหมือนไปกรำศึกมายังไงอย่างนั้น สักพักพอได้สติ ก็พบว่า อินทรีไม่อยู่แล้ว เขาเดินตัวลอยลงมาจากห้องนอน ก่อนจะแบกท้องว่างๆ กับเสียงดังโครมครามเพื่อตรงดิ่งไปยังห้องครัว หิวแล้วใช่ไหมครับ ผู้ชายตัวสูงกับหุ่นที่เท่ เรียกได้ว่าหล่อขั้นเทพ อยู่ในชุดผ้ากันเปื้อนสีชมพูหวานแหวว กำลังยืนหั่นผักอะไรสักอย่าง อยู่บนเขียงพลาสติกขนาดใหญ่อย่างคล่องแคล่ว หันมาถามเมคาด้วยรอยยิ้มสดใส เมคากระพริบตาปริบๆแบบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลย ว่าอินทรีจะมายืนเปลือยกายช่วงบนโชว์กล้ามเป็นมัด แล้วใส่แค่ผ้ากันเปื้อน มายืนทำกับข้าวอะไรแบบนี้ นึกว่าไปแล้วซะอีก นายทำอะไร ก็ทำกับข้าว ให้คุณกินไงครับ หมอนี่ทำกับข้าวเก่งจริงแฮะ แต่ต้องรอชิมรสชาติก่อน ว่าจะท่าดีทีเหลวหรือเปล่า เมคาคิดในใจ ก่อนจะเผยยิ้มยั่ว แบบแอบคิดว่า รอกินก่อนอาจจะไม่อร่อย จะได้สมน้ำหน้าให้ อินทรีตักอาหารใส่จาน โรยด้วยกระเทียมเจียวและหอมซอยอย่างพิถีพิถัน เมคาเบะปากนิดๆ แต่ในใจก็อยากจะชื่นชมนั่นแหละ ว่าหน้าตาดี ดูดีเกินคาดเลย กินอิ่มแล้ว ผมจะกลับเลยนะครับ เมฆาหันควับไปจ้องตาของคนพูดแบบไม่กระพริบ เมฆา ว่าไงครับ ถ้าผมกินอิ่มแล้ว ผมกลับนะ อืม เมฆาตอบสั้นๆ พร้อมกับพยักหน้า อินทรีแอบเห็นแววตาเศร้าเล็กน้อยของเขา ก็รู้สึกใจอ่อน แต่ยังไงก็ต้องกลับ เพราะเขาไม่เคยทิ้งเพื่อนและแก๊งไปไหนนานขนาดนี้ ยกเว้นเวลาส่งสินค้าไปทางสายใต้เท่านั้น เราต้องได้เจอกันอีกครับ ผมสัญญา อินทรีตักข้าวใส่จานให้กับเมฆาอีก เป็นจานที่สอง นั่นแสดงให้รับรู้ว่าคำตอบของเมฆาคืออาหาร ที่อินทรีทำให้อร่อยจริงๆ ข้าวผัดไข่ใส่หมูสับ แบบธรรมดาธรรมดา ก็ทำให้อร่อยได้ ข้าวผัดจานที่สองถูกตักใส่จาน เสิร์ฟอย่างใส่ใจ เหมือนกันกับจานแรก ก่อนที่พ่อครัวจะไปนั่งทำหน้ากลุ้มกลิ่มภูมิใจที่เมฆานั้นกินได้อย่างไม่บ่นเลยสักคำ ยิ้มอะไรนักหนา ผมดีใจที่คุณกินข้าวฝีมือผมได้ อินทรีพูดไปยิ้มไป สายตาหวานๆส่งผ่านดวงตาคมกริบของเขา ทำให้อีกฝ่ายกินข้าวไปอย่างหน้าชา เพราะความขวยเขินที่ถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา จนรู้สึกหายใจอึดอัดชอบกล ใบหน้าของเขาแดงเถือกจนอินทรีอดขำไม่ได้จริงๆ นี่ ขำอะไรอีก อ่ะ ไม่ได้ขำครับ ผมจะไปอาบน้ำแล้วนะครับ อืม ไปเถอะ ไม่ต้องเก็บหรอก เดี๋ยวให้คนมาเก็บ จริงๆจะไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องมาทำอะไรให้กินแบบนี้ก็ได้ เมฆาพูดน้ำเสียงอ่อนลง เมื่อรู้ว่าอินทรีนั้นใกล้ไปจริงๆ ผมไม่อยากให้คุณคิดว่า พอเอาเสร็จก็รีบไปเลย โดยไม่ใส่ใจคุณ อินทรีเดชดำรง นายจะทำให้ฉันหลงไหลนายให้ตายไปเลยหรือไง คำพูดพวกนี้สรรหามาจากไหนเยอะแยะ เมคานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะผลักให้ร่างสูงไปอาบน้ำสักที ไม่อยากจะฟังอะไรจากปากของเขาอีกแล้ว ยิ่งฟัง ก็ยิ่งใจจะละลายไปไหนก็ไม่รู้ เมคาเรียกให้คนในบ้าน มาเก็บกวาดทำความสะอาดในครัว ก่อนจะตามอินทรีขึ้นไปข้างบน หลายครั้งที่คนอย่างอินทรี มีความคิด ที่ตรงกับใจของเขาในหลายๆเรื่อง ถึงเมคาไม่พูด แต่อินทรี กลับรู้ใจไปซะทุกอย่าง อีกใจหนึ่ง มันก็คิดไปว่า ตามเขามาทำไมเนี่ย แต่สองขา มันก็ไม่ยอมหยุดเดิน บ้าจริงๆ อินทรีเดินออกมาจากห้องน้ำ ในห้องนอนของเมคา พื้นที่ส่วนตัวที่ไม่เคยมีใครเข้ามาย่างกรายเลยสักคน ตอนนี้ มีผู้ชายที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้า อย่างอินทรีเข้ามาเดิน หยิบนู่นจับนี่อย่างกับของใช้ของตัวเอง เมคานึกในใจว่า เขาไม่ได้หวงนะ แค่แปลกใจตัวเองว่าทำไม ถึงไม่หวงแหนของพวกนั้นเหมือนที่เคยเป็น ผมไปนะครับ อินทรีเดินตรงเข้ามาจุมพิตบนริมฝีปากอิ่มอย่างถือวิสาสะ รอยจูบหวานล้ำละมุนละไม หยุดลมหายใจของเมคาไปชั่วขณะ ก่อนที่เขา จะปล่อยให้ร่างบางหายใจได้สะดวกอีกครั้ง เมคาหายใจเฮือกใหญ่กลับมา ราวกับเจ้ามังกรที่เพิ่งฟื้นคืนชีพขึ้นมายังไงอย่างนั้น ก่อนจะกระพริบตาปิบๆ และ ก็ไม่ว่าอะไรอินทรีเลยสักคำ แผลนั่นหายดีแล้วเหรอ ไม่เป็นไรครับ สบายมาก อึดชะมัด เมคาพูดเหมือนจะบ่นพึมพำพร้อมกับเบือนหน้าหนี ผมอึดทุกเรื่องแหละ นี่นาย ในที่สุดอินทรีก็ถูกค้อนใส่พร้อมกับกัดริมฝีปากแน่น ก่อนจะต่อยหมัดตรงแสกหน้าเจ้าอินทรีเหล็ก แต่เขาก็กลับ รับไว้ด้วยมือหนาของเขาทันที พร้อมกับรอยยิ้มเย้ายวน อินทรีปล่อยมือของเมคาให้เป็นอิสระ หลังจากที่เขากระชากไปมาเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหลุด จนอินทรีคิดว่าถ้าอีกคนกระชากไม่หลุดอีกแค่ครั้งเดียว คราวนี้ต้องโกรธเขาจริงๆแน่ๆ จึงยอมปล่อยมือออกไป แล้วรีบสวมกอดเอวบางทันที เพราะคิดว่าจะมีโอกาสอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ที่จะได้กอดร่างบาง ให้อุ่นๆอย่างนี้ รีบไปได้แล้ว เป็นหัวหน้าแก๊ง อย่ามาทำตัวเหลวไหล รับทราบครับ อินทรีทำท่าตะเบะอย่างกับลูกน้องรับคำสั่งจากเจ้านาย จนเมคา อดอมยิ้มจนแก้มปิออกมาไม่ได้ เห็นรอยยิ้มของเมคาแล้ว อินทรียิ่งมีความสุขเหลือเกิน ไม่อยากจะกลับเลยจริงๆแต่ทันใดนั่นเอง จู่ๆเสียงโทรศัพท์ของเมคาก็ดังขึ้น ฮัลโหล อะไรนะเฉิน คุณอยู่ที่ไหน เมื่อเมคารับสายจากปลายทาง คือเฉินเพื่อนสนิทของเขา ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน เฉินที่เพิ่งออกจากอินทรีเหล็ก ก็ถูกพวกคนร้ายดักทางแล้วกัดไม่ปล่อย จนต้องขอความช่วยเหลือจากเมคา เมคารีบสะบัดตัวออกจากอ้อมกอดของอินทรีทันที ก่อนจะเดินตรงไปที่หัวเตียงเพื่อหยิบปืนพกของเขาออกมาอย่างรวดเร็ว เมคา เกิดอะไรขึ้น เมคา ตอบผม ฉันกำลังถูกพวกคนร้ายตามอยู่ ผมจะไปกับคุณ แต่นายบาดเจ็บ ไม่มีเวลาแล้ว อินทรีกุมมือของเมคาเอาไว้ ก่อนจะรีบเดินพรวดพราดออกจากห้องนอนอย่างรวดเร็ว เมคาสั่งคนของเขาตามออกไป เพื่อที่จะไปช่วยเฉินให้ทันเวลา จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ